คุณวิทย์ค่ะวันนี้เป็นวันแรกที่ฉันไม่สายรอบที่แล้วกูมานั่งร้องไห้อยู่หน้าลิฟต์กูมาถึงสี่โมงเย็นเก็บหมดแล้วดังนั้นวันนี้เนี่ยเรามาเร็วนิดหนึ่งเพื่อที่ว่าจะได้มาดูของนะคะวันนี้จะพามาดูงานตุ๊กตากันค่ะไปหนึ่งปีจัดครั้งเดียวค่ะไป มาร้านแรกเราก็เจอชุดน่ารักมากเลยเหลืองอ่อยน่ารักนะคะอันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าร้านช้างโดดนะคะ <laughs> ดีนะไม่บอกชื่อร้านช้าง <laughs> แต่เราชอบชุดนี้เพราะว่ามันไปใส่กับที่บ้านได้เดี๋ยวเราหาเสื้อคลุมน่ารักน่ารักเดี๋ยวเย็บให้น้องใส่ไปน่ารักโคตรเชื่อกูเถอะหนึ่งชิ้นค่ะ สะเทือนใจแล้วกู
ทำไม
เห็นหมีแล้วอยากได้
อืม
ถามว่าเท่าไหร่คะเขาบอกว่าไงรู้ไหม
ว่า
ไม่ขายค่ะเพิ่งได้มาเหมือนกัน <laughs> ซื้อแล้วนะคะสองชุดนี่ชุดละสามร้อยเก้าสิบโอ้ยสวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วนี่เธอที่นี่อ่ะมาเนี่ยไม่ได้อุ้มลูกเทพปะจ๊ะน้องยังหัวโปกอยู่เลยอ่ะ
โปกแป๊บ
เออแป๊บหนึ่งนะคะให้น้องเขาใส่วิกไปก่อนนะคะน้องเขาสวยจังเลยอ่ะพอมีผมแล้วก็ไม่ต้องห่มสบายนะคะก็สวยเลยนะคะเรานึกถึงเพื่อนสาวค่ะเพื่อนสาวเราก็หัวโปกอย่างนี้ละค่ะแล้วก็ใส่วิกเอาก็สวยได้นะคะขายหรือยังไงคะ
อ๋อของหนูเองค่ะหนูไม่ได้ขายค่ะมาดามเคยไปบูธหนูครั้งก่อน
ใช่ใช่ใช่ไปไปบูธเขาครั้งก่อนถามว่าขายอะไรขายแต่เสื้อผ้านะคะตุ๊กตามึงไปหาเอาข้างหน้านะคะไม่ขายค่ะ
ไม่ขายค่ะ ไม่ขายค่ะ
เออไม่ขายคือไม่ขายนะคะ
ไม่ขายค่ะรวยค่ะ
งั้นกูก็ไม่ซื้อค่ะ เธอรู้ไหมทำไมฉันไม่ซื้อพอกูซื้อตัวหนึ่งเดี๋ยวมันก็มาอีกตัวหนึ่ง ชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ <laughs> โคตรน่ารักเลยอ่ะจะเซอร์ไพรส์จะแตกลายใหม่อีกดีไหมตอนนี้คือถูกใจน้องตัวหนึ่งมาก ตัวไหนรู้ไหม
ตัวไหน
เนี่ย full set อย่างเงี้ยเซตนี้อยู่ที่เท่าไหร่คะ
นั่นไงไม่เห็นป้ายราคาหรอหนึ่งหมื่นแปดพันบาท
นะคะ full set หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทค่ะทายสิคะ MadamPam จะซื้อไหม
ถ้างอกก็เตรียมตังค์ไว้เลยสองแสน
<laughs> เดี๋ยวมันจะกวักเรียกเพื่อนกันไปอีกนะ และน้องเขาก็อยากกลับบ้านกับเรานะคะแล้ว
น้องไม่ได้อยากกลับบ้านเธอลักพาตัว
แม่เขาอนุญาตแล้วแม่เขาขายแล้ว
ขายลูก
ขายลูกกินแล้วหนึ่ง <laughs> ซื้อเลยค่ะเอาไปเลยค่ะสองตัว ร้านนี้ที่แวะเพราะอะไรรู้ป่ะขายกางเกงในค่ะลูกไม้นะคะถ้าน้องคนไหนเนี่ยมอยออกมาไม่ได้โกนเนี่ยแนะนำว่าห้ามซื้อไปใส่ เพราะมอยจะทะลุออกมา MadamPam นะคะเราใช้เมดมาขายนะคะอันนี้เนี่ยไม่ได้ขายตุ๊กตานะคะแม่ค้าก็ไม่ได้ขายค่ะขายกางเกงในค่ะอ่าถ้าใครสนใจนะคะก็มาที่นี่ได้ค่ะ ดูชุดค่ะ สายเบลต้องมา หวานไม่ไหว แปดร้อยเก้าสิบบาทซื้อไหม ยิ้มแบบมีเลขในก่อนแป๊บหนึ่งให้คนดูติดตาม
ดูซิมาให้ความหวังแม่ค้า
อ่ะ
แล้วก็ซื้อ
แล้วกูผิดตรงไหนอะ เงินหามาได้เอาไว้ทำไมแม่ก็เลี้ยงแมวก็เลี้ยงห้ามบน เนี่ยดูสิแม่ค้าไม่พอใจเคลี้ยงลงพื้นเลยเนี่ย ไม่ใช่โลงศพไร้ญาตินะคะอันนี้เราไม่ได้อยู่กันที่วัดหัวลำโพงนะคะ แต่ <laughs> เราอยู่กันที่งานตุ๊กตาในกล่องนี้ก็คือตุ๊กตานี่หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะคะแต่ออกมาตรงปกหรือเปล่าไม่รู้แต่ที่รู้ๆอีนี่น่ารักชิบหายเลยอ่ะ โอ้ยน่ารักไอตัวนี้ขายไหมคะ
ของคนอื่นค่ะ
เขามีเจ้าของแล้วอ๋องั้นอย่านะคะจบค่ะ
เก๋ไหมว่าเห็นอะไรหันหลังหน่อยครับ มีหางด้วย
โอ้ย อันใหญ่มากอะมึง เต็มไม้เต็มมือ เห็นอย่างนี้เนี่ยลูกสาวบอกหน่อยสิตุ๊กตาตัวนี้ใครทำคะ
อ๋อ ตัวเนี้ยเป็นของลูกเจ้าของไผ่ทองไอศครีมสอสลาค่ะ ที่เป็นรูปต้นไผ่นะคะ
เป็นไงล่ะมึงแตกลายจากไผ่ทองมาเป็นตุ๊กตามาไกลนะมึง <laughs> เอาสิเอาความหวานจากไอติมนะคะมาทำเป็นหน้าตุ๊กตาแล้วหนึ่งค่ะ ตอนนี้คุณวิทย์
ฮะ
สายแบ๊วมันเริ่มมาแล้วจิตใจฉันเริ่มหวั่นไหวกับตุ๊กตา ถ้าตุ๊กตาอย่างเงี้ยเราต้องซื้อไม่ไม่ต่ำกว่าสองตัวมันถึงจะน่ารักอะ เห็นแล้วฟินน่ะใครที่ดูเทปที่แล้วเนี่ยก็จะเห็นว่า MadamPam เนี่ยซื้อหูน้องกระต่ายเนี่ยอันเนี้ยไปใส่แล้วนะคะซึ่งน่ารักมากนี่ค่ะก็ทำไซส์เล็กออกมาแล้วนะคะเพราะไซส์ใหญ่ขายไม่ได้เลยค่ะมีเดี๋ยวคนตัวเล็กมาถามนะคะอันนี้อยู่ที่สองร้อยสามสิบห้าบาทนะคะท่านผู้ชมเห็นความแตกต่างไหมคะราคามันต่างกันนะคะอันนี้ราคาหนึ่งร้อยใช่ไหมคะอันนี้เท่าไหร่คะ
ห้าสิบค่ะ
อ่ากูแทบไม่เห็นความแตกต่างกันเล
ต่างค่ะต่างแล้วก็ตัวนี้แปดสิบค่ะ
ย ต่างต่างต่างเขาบอกอ่านเนี่ยอันนี้รุ่นนี้แปดสิบก็คือโบเนี่ยใช้ความยาวไม่เท่ากันนะคะเพราะว่าโบนำเข้าจากเกาหลีค่ะส่วนอันนี้เนี่ยเข้าจากเมืองจีนนะคะมาจากหลายที่มันก็เลยราคาแบบว่าเอามาผสมกันแล้วก็แบบว่าหักต้นทุนเนี่ยแพงเพราะว่าค่าเรือค่าเครื่องบินนะคะเพราะน้ำมันแพงค่ะจบรู้เรื่องใช่ไหมคะ <laughs> อ่ะดูสิสามคนใครน่ารักกว่ากัน เรื่องน่ารักกูยกให้ข้างซ้ายข้างขวาแต่เรื่องนมใหญ่ฉันชนะ
อุ้ยแหละ ยอมแพ้ค่ะ
ก็ต้องยอมแม่นะลูกนะถ้าอย่างนั้นหนูจะขาดอากาศหายใจ
อุ้ยขอโทษค่ะเผลอ
ไม่เผลอไม่เท่าไหร่ feel เหมือนว่าแอบตั้งใจและ สู้มือไม่หลบเลยนะมึง ชั้นวางตุ๊กตาของเราจะเบาไม่ได้นะคะ เราเจอขนมค่ะ อันเล็กน่ารัก จัดไปเลยสิคะชิ้นละห้าบาทค่ะ อ่าใครบอกว่าแพงก็ไม่ต้องซื้อนะคะอ่าซื้อไปเลยค่ะซื้อไปค่ะอย่าได้กลัวอย่าเสียดายตังตังหามาทำไมนะคะจะใช้อะไรก็เรื่องของกูนะคะอันนี้นะคะก็จะเป็นร้านขายตุ๊กตานะคะซึ่งคนขายไม่ใช่คนขาย เพราะคนขายใช้น้องเขาขายอีกทีหนึ่ง
เดินช้อปปิ้ง
อ๋อคนขายก็จะเดินช้อปปิ้งใช่ไหมคะงานละเอียดสวยนะคะ soft ๆอลังหวานหวานก็มีนี่นี่นี่อันนี้นี่เอาทัดหูแบบว่าสายอีคืออีคืออีไตอีไตอ่ะ <laughs> น่ารักปะล่ะ ถ้าใครเนี่ยได้ดูช่อง MadamPam อยู่เนี่ยก็จะเห็นว่า MadamPam เนี่ยซื้อที่คาดผมน่ารักน่ารักไปให้น้องตุ๊กตาที่บ้านเรียบร้อยแล้วอันนี้ไม่ใช่สร้อยคอนะคะเป็นสร้อยองคชาต <laughs> นี่เขาเรียกว่าฝังมุกนะคะ <laughs> อันนี้น่ารักจังเลยอะค่ะแม่ค้าเกลียดกูแล้วหนึ่ง <laughs> อันนี้ขายยังไงคะ
อันนี้สามร้อยห้าสิบค่ะ
สามร้อยห้าสิบนะคะสร้อยองคชาตสนไหมคะคุณวิทย์ ซื้อไปแล้วนะเห็นไหม
ซื้ออีกแล้วนะเป็นพันเลยนะเนี่ย
ก็ตังหาได้ก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ไม่มีใครช่วยหาเนาะ
ที่ฉันจะซื้อบ้างเธอมีปัญหา
ก็ยังไม่มีถุงเหมือนเดิมเพื่อ
อ่ะ
โลกร้อนนะคะ
นะคะลดโลกร้อนนะคะร้านนี้ก็ไม่ให้ถุงค่ะ
โลกโลกร้อนหรือประหยัดต้นทุนเอาให้แน่
ไม่ได้ประหยัดต้นทุนหรอกค่ะ หมด <laughs> ที่เกียจไปซื้อ
อ่าใส่มาครับ
ได้ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณวิทย์คะเอาไฟสาดตรงนู้นหน่อยค่ะดั้งเรือนค่ะ
ฮะ เดี๋ยวให้คนดูเห็นความลับก่อน
อ่า
ถ่ายรูปยังไงให้เท่าเทียมกัน
<laughs> เอ็นดูปะล่ะ สงสารน้องมากเลยแม่ไม่กินไอโอดีนเลยมึงขาสั้นเลย <laughs> ขอบคุณค่ะ ชุดอย่างเงี้ยค่ะน่ารักจังเลยอ่ะชุดละเท่าไหร่คะ
ทางนี้ขายหมวกคุณแม่ ทางนี้ขายทางนี้ขายหมวก
บอกกูว่าไงรู้ป่ะเมื่อกี้
มีพร้อมไง
บอกบอกมีพร้อมขายแม่จะเอาอะไรล่ะอยากจะเอาชุดมีค่ะพอกูถามนี้เท่าไหร่คะอ๋อขายหมวกค่ะ
อ่านี่ ชุดนี่ ขายหมวก
ซึมเศร้ากำเริบแล้วหนึ่ง เราจะมาซื้อชุดหรือในตะกร้ามือหนึ่งมือสองคะแบบราคาถูกเนี่ยไม่มีตรงใจไม่ถูกสเปคเลย
ระดับ MadamPam ต้องมือหนึ่งเท่านั้น
ต้องมือหนึ่งแล้วล่ะค่ะนี่เลยค่ะชุด Limited Edition นะคะซึ่งเป็นชุดผ้าดิบค่ะ
ไม่ดี
อ๋อไม่ใช่เหรอ
แม่ ผ้านอกจะมาผ้าดิบอย่าง
ผ้านอกต้มแล้ว สรุปเป็นผ้าดิบหรือผ้านอกลูกอ่ะดูนะคะสวยน่ารักมากนะคะเป็น
ไม่ต้อง
limited นะคะใส่แล้วจะเป็นอย่างนี้นะคะถ้าใส่แล้วไม่เป็นอย่างนี้กลับมาด่าคนขายค่ะ
เนี่ยค่ะใส่แล้วเป็นอย่างนี้ เอาเอา
อ่ะเอาอันนี้ค่ะ
โอเคค่ะ
เขาบอกว่ามีแค่สีเดียวเท่านั้นนะคะ
ใช่เหลือสามกล่องแล้วนะหนูไม่ผลิตเพิ่มแล้ว
เหลือสามกล่องแล้วก็เลิกผลิตแล้วนะคะแต่ถ้าใครเห็นมากกว่านี้มึงด่าอีนี่เลยค่ะจำหน้าไว้นะคะอุ้ยตายมีสุ่มด้วย
จะซื้อก็ซื้อไม่ซื้อก็ไปพ่อค้าลุ้นจน
เอาสองตัว
อ่ะจบถ้างั้นแหละ
จบ พอใจยังมึงอันนี้น้องเนี่ยนั่งท่าแบบว่าเหงียนมากเลยนะคะน้องหนักหัวก็น้องหงายหลังไปแล้วนะคะตอนแรกน้องอยู่ท่านี้นะคะแต่ตอนนี้น้องง่วงค่ะ <laughs> ชุดละเท่าไหร่คะ พันแปดนะคะซึ่งแพงกว่าร้านเมื่อกี้นะคะงานคือ pre-order วันนี้นะคะแล้วไปรับจริงเนี่ยวันที่เท่าไหร่รู้ไหมคะ
เท่าไหร่จ๊ะ
ห้าเดือนหน้าค่ะดิฉันก็เลยกรรโชกทรัพย์ไปเลยค่ะถ้าไม่ขายกูกูจะด่าค่ะ <laughs> สรุปที่ดิฉันซื้อเนี่ยไม่ได้อยากได้ชุดนะคะอยากได้ของแถมค่ะแถมหมอนกับนามบัตรค่ะมึง <laughs> มึงตุ๊กตามีใบแจ้งเกิดด้วยค่ะ นี่ค่ะมีใบแจ้งเกิดนะคะเพิ่งเขียนเมื่อตะกี้เลยนะคะ <laughs> ตอนนี้ใส่ถุงมัตราสั่งเรียบร้อยแล้วค่ะในถุงผ้าดิบนะคะเอาล่ะวันนี้ก็ช็อปไปถุงเบลเลอร์แล้วนะคะไม่ว่างานจะแคบแค่ไหนค่ะแต่ใจรักที่จะซื้อค่ะเอาเป็นว่าแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ เธอฉันพลาด
อะไร
ของเซลล์อยู่ตรงนี้
<laughs>
กลับมาอีกทีเหลือแต่ตะกร้าเปล่า อดเลยนะคะของคุณพี่เขาก็จะเป็นร้านนี้อีกทีหนึ่งเปิดวันไหนคะที่ไหนคะ วันที่หกที่เดอะมาร์เก็ตใช่ไหมคะ อ่าดังนั้นนะคะใครที่จะไปนะคะก็ที่เดอะมาร์เก็ตวันที่หกพฤศจิกายนนี้นะคะถ้า MadamPam ตื่นทันกูจะไปค่ะ <laughs> แล้วเจอกันใหม่นะคะ